แก๊สปิคนิคหุงต้ม แต่ละบ้านก็ ใช้กันอย่างมากมายนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมจะมา สอนวิธีการ เปิดจุก หัวแก๊สนะครับ ในเวลาแก๊สหมดอย่างเงี้ย ท่านแม่บ้านบางคนอย่างเงี้ย ไม่รู้นะครับ ว่าถอดยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการเปิด หัวจุกแก๊สนะครับ เพื่อ เราจะนำแก๊สไปเติมนะครับ ที่ร้านนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพาเปิดนะครับ เปิดจุก หัวแก๊สนะครับ เพราะว่าถ้าแก๊สหมดแล้ว เราไปเติมแก๊สที่ร้านเนี่ยเราต้องถอดไปนะครับ ทั้งชุดนี้นะครับ ถ้า ใครจะเอาไปทั้ง ทั้งหมดนี้เลยก็ได้นะครับ แต่มันเกะกะครับ ผมก็ จะสอนวิธีถอดนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถอดจุกแก๊สตัวนี้เลยนะครับ หมุนออก หมุนออกเหมือนเราเปิดฝาน้ำอัดลมเลยนะครับ หมุนออก หมุนออกไปเลย เหมือนเราเปิดฝาน้ำอัดลมทั่วไป แล้วก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกไปเลย สังเกตนะครับก็ จะเหลือแต่หัวจุกนะครับ ส่วน ส่วนขาตะแกรงด้านบนนะครับ ถอดออกได้เลยนะครับ ยกออกได้เลย ก็จะเป็นจุกแบบนี้นะครับ จุกแก๊ส ก็จะมีวาล์วมีแก๊ส หาคีมนะครับ มาบิดตรงนี้ออกนะครับ หาคีมนะครับ มาบิดตรงนี้ออกนะครับ แต่มันจะหมุนไม่เหมือนขวดน้ำอัดลมทั่วไปนะครับ ต้องหมุน หมุนตามเข็มนะครับ หมุนตามเข็มจะเป็นการหมุนออกนะครับ อย่างนี้นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าเราหมุนทวนเข็มเป็นการปิดเข้านะครับ ถ้าเราจะเปิดออก หมุนตามเข็มนะครับ นี่ครับก็จะได้นะครับ ถ้าเราจะใส่คืนก็ หมุน หมุนทวนเข็มนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ ถ้าเราจะถอดออกก็หมุนตามเข็มนาฬิกา ก็จะถอดออกนะครับ ข้างในก็จะเป็นลูกยางนะครับ ข้างในนี้ก็จะมีลูกยางนะครับ ก็ถอดได้แล้วนะครับ แบบนี้ก็เอาไปเติมแก๊สที่ร้านได้เลยนะครับ ส่วนเวลาเราจะใส่คืนนะครับ ก็ หมุนเป็นทวนเข็มนะครับ หมุนหมุนอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องหาคีมมาหมุนให้แน่นนะครับ ไม่งั้นแก๊สรั่วนะครับ นี่นะครับ หมุนคืน หมุนให้แน่นพอประมาณนะครับ ตึงๆ อย่างนี้นะครับ ก็จะได้นะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับแม่บ้านมือใหม่หรือพ่อบ้านมือใหม่นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ